กลางเดือนนี้ไปฮอดต้นเดือนหน้า ฟังเบิ่งดู ราศีกุมภ์ครับสำหรับดวงของคนโสด คนราศีกุมภ์ที่โสดนะครับ จะมีคนเขามาหลอกมาต้มมาหลอกให้รักแล้วก็จากไป เป็นคนที่อายุน้องๆเราอยู่หรือไล่เลี่ยกับเรา จะเขามาหลอกให้รักแล้วเขาก็จากคุณไปครับ ราศีกุมภ์เตรียมตัวต้อนรับกับเรื่องนั้นนะครับสำหรับคนโสด คนมีคู่เดผิดตายแต่กันครับ คนมีคู่ราศีกุมภ์ผิดแต่กันเว่าบ่เข้าใจกันย่องย่องแย่งแย่งมีแต่เรื่องครับ ความรักของกุมภ์ไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงกลางเดือนนี้เด้อบ่ค่อยดีครับ ฉะนั้นคุยกันด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์โดยเด็ดขาดนะครับ ทั้งคนมีคู่ก็ไม่ดี คนโสดก็ไม่ดีครับ ตัดไปมันไม่ดีแล้วเราไปเบิ่งเรื่องของการเงินการงานมันก็ดู การงาน ราศีกุมถือว่าดีในเรื่องของงานครับ จะสมหวังอย่างตั้งใจไว้ ในเรื่องของงานตั้งใจไว้ว่าจังใดจะสมหวังดังตั้งใจคิดนะครับ คิดสิ่งใดจะสมความมุ่งมั่นปรารถนา สมมุติว่าวางแผนว่าจะลงทุนธุรกิจตัวนี้ต่อมันจะดีบ่ถือว่าได้ครับ ราศีกุมดวงขึ้นในเรื่องของงานนะครับผม เรื่องของเงินเดได้จับแน่นอนครับ 80% เงินสวยหรูสวยงาม เงินบ่หมุน เงินบ่วิน เงินเข้าไม้เข้ามือจะดีในช่วงนี้ เงินเข้ามือจะดีนะครับสำหรับราศีกุมในเรื่องของการงานการเงินถือว่าดีในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ดีเลยล่ะ ดีไปจนถึงต้นเดือนหน้าถือว่าดีมีแต่ความรักที่ไม่ดี แต่เรื่องการเงินการงานถือว่าคล่องนะครับ ต่อไปไปดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพเขาบอกว่า เมื่อการเงินมันดีการงานมันดีมันก็พ่วงมาสุขภาพจะไม่ค่อยได้พักผ่อน พักผ่อนจะน้อย ฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเจ็บเป็นเอ็นป่วยในจักหน่อยครับ เพราะว่าหนึ่งสุขภาพร่างกายเราไม่ได้เราต้องการการพักผ่อน มันก็เลยทำให้แบบร่างกายมันทรุด พอมันทรุดมันทรุดไวอย่างสินะมันทรุดไวอาจจะมีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหวัดไอจะมีมาพ่วงบ้างนะครับ หนักไหม ถ้าคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วจะหนักนะครับ แต่ถ้าคนบ่มีโรคประจำตัวก็คือกะบ่ปานใดก็รักษาตามอาการแล้วมันก็หายไปสำหรับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ส่วนสำหรับในเรื่องของโชคลาภวาสนา โชคลาภวาสนาครับมากับเพื่อน เพื่อนจะนำพาโชคลาภวาสนาเข้ามาให้ นะครับผม อันนี้คือดวงของคนราศีกุม ในช่วงกลางเดือนไปฮอดต้นเดือน นะครับผม คนกุมภ์มีเฮได้ในเรื่องของเงินงาน นะครับ และก็โชคลาภวาสนา ส่วนในเรื่องที่ ไม่ได้เฮ เฮไม่ออก คือเรื่องของชีวิตคู่ ในเรื่องของความรัก นะครับ อันนี้เฮไม่ได้ในช่วงนี้ โอเคครับ